สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันครับ อยู่สถานที่หม่องเก่าพี่น้อง เป็นสวนสาธารณะ อยู่ในเมืองลิมินตัน เขตออนตาริโอของประเทศแคนาดาเพิ่นครับ เป็นสถานที่ที่สวยงามแห่งหนึ่งพี่น้องคงความอุดมสมบูรณ์ ออกมาเล่นนำกระรอกน้อยคือเก่าพี่น้อง สถานที่ตรงนี้เขาเอิ้น Seacliff Park ครับ เป็นสถานที่ที่ทางเทศบาล หรือว่าทางรัฐบาลเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ประชาชน ออกมาพันพักผ่อนหย่อนใจพี่น้องเว้าก็บ่อยากถูกอากาศยังเย็นๆอยู่พี่น้อง มันกระรอกน้อยแล่นขึ้นกกไม้ขี้ย้าน แต่ละมื้อละวันก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้อง หลังจากเลิกงานทำธุระส่วนตัวแล้วอากาศดีๆก็อยากออกมาเล่น มาพักผ่อนหย่อนใจมาย่างสูดอากาศบริสุทธิ์กระรอกน้อยบ่รู้เพิ่นกินหยังกิน กินยอดไม้พี่น้อง ใบไม้กำลังแตกใบ กัดยอดไม้กิน ซึ่งอาหารช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์สำหรับสัตว์ป่าเนาะพี่น้อง ใบไม้กำลังแตกออกมาอ่อนๆเบิ่งเพิ่นนั่งกินอยู่พี่น้อง คือสิแซ่บยอดไม้อ่อนๆ <laughs> แล่นขึ้นไปเทิงไป เดี๋ยวเราย่างเลาะเบิ่งม่วนที่เพิ่นลงมาข้างล่างพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างบนกกไม้ค่อนข้างจะจับภาพลำบาก มันค่อนข้างจะสูงนะพี่น้อง หาเล่นนำตัวเพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่ตรงนี้ค่อนข้างจะสวยงามพี่น้อง เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ผมออกมาเที่ยวประจำ อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ใกล้บ้านเพราะว่าเป็นสถานที่ที่รัฐบาลเพิ่นตกแต่งมาให้ ต่อไปต้นไม้แถวนี้ก็สิออกใบเขียวชอุ่มเบิดพี่น้อง เบิ่งตัวนี้คล้ายๆเจ้าตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยแม่นบ่นี่อันนี้บ่แม่นพี่น้อง เบิ่งหูเพิ่นบ่คือ แต่ว่าก็คุ้นคุ้นคือกันพี่น้องคล้ายๆเจ้าตุ้ยนุ้ยแต่ว่าบ่แม่นครับอ้วนใหญ่คือกัน ขี้ย้านแต่มันเจ้าตุ้ยนุ้ยมานี่บ่ได้กินนำเขาดอกม่วนนี่ กระรอกน้อยค่อนข้างจะลงหลายครับมื้อนี้เพราะบรรยากาศหรือว่าอากาศอบอุ่น อากาศค่อนข้างจะแจ่มใสอยู่ครับมื้อนี้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะแดดเบิดมื้อบ่ก็เป็นอิหยังที่ว่าแปรปรวนอยู่ครับช่วงนี้ ที่จริงทางรัฐบาลเพิ่นก็ประกาศ ว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้ว ก็อุ่นใจนำอย่างหนึ่งพวกหญ้าพวกหยังเขียวขึ้นน่ะพี่น้อง แดดบ่กี่มื้อพี่น้อง แต่ว่าหญ้าแตกขึ้นเขียวงามไวขนาด ซึ่งช่วงหิมะหญ้าเพิ่นก็ถูกหิมะกลบน็อกตายไปพี่น้องก็บ่แม่นว่าตายเลยพี่น้องเพิ่นก็โผล่ขึ้นมายามนี้อยู่ แต่ว่ายามนั้นคล้ายๆหญ้าตาย คือแล่นไปกินอยู่ไกลแท้เนาะบัดนี้เนาะ บางตัวมันก็ขี้ย้านพี่น้องเพิ่นบ่กล้าเข้ามาใกล้ หลังจากกินเบิดแล้วเพิ่นก็จั่งแล่นเข้ามาขอใหม่ เบิ่งสังเกตเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิแล่นเข้ามาหาผมอีก หลังจากกินเบิดนำปากเพราะมันคาบไป สามสี่ เม็ดเพิ่นก็แล่นมาขอเอาใหม่ครับ บ่กล้าเข้ามาใกล้ปานใดตัวนี้ อันนี้มาเอาแล้วนี่นะ เป็นกระรอกป่าพี่น้องก็เป็นธรรมดา เราสามารถเข้ามาเก็บภาพหรือว่าเก็บเอาความน่ารักของเพิ่นได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นสัตว์ที่ว่องไวอยู่แล้ว อันนี้มาเอานี่ ซื้อเม็ดถั่วพี่น้อง ซื้อเม็ดถั่วดินแห้งมาปั่นเพิ่นกิน ต่างออกมาเล่น มาหาเอาเก็บ เก็บเอาความน่ารักเพิ่น อีกอย่างหนึ่งก็ เฮ็ดให้สามารถเฮ็ดให้มันมีความสุขได้พี่น้อง มาเล่นนำสัตว์ป่า ถึงสิคุยกันบ่รู้เรื่องหรือว่าศึก <laughs> ศึกษากันบ่รู้เรื่อง แต่ว่าเราก็ซอมเบิ่งเอาพี่น้อง ซอมเบิ่งพฤติกรรมเพิ่น ซึ่งเพิ่นเป็นพฤติกรรมที่ว่าน่ารัก เดี๋ยวย่างนำเพิ่นไปพี่น้อง เพราะว่าเห็นหมู่เพิ่นลงหลายอยู่ บางตัวเพิ่นก็บ่ค่อยกล้าเข้ามาใกล้พี่น้อง บริเวณแถวนี้ค่อนข้างจะงามพี่น้อง เป็นอิหยังที่ว่าร่มรื่น เดี๋ยวต่อไปต้นไม้แถวนี้ก็ จะแตกใบ แตกกิ่งแตกง่าแตกใบออกมางามพี่น้อง เขียวชอุ่ม แบบร่มรื่นเลยแหละในสวนตรงนี้ เป็นสวนอีกแห่งหนึ่งที่ว่าประชาชนเพิ่นออกมาเล่น ค่อนข้างจะหลายครับ เพราะว่าเมืองนี้ เป็นเมืองค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าประชาชนส่วนมากจะออกมาเล่นในสวนตรงนี้ครับ เพราะว่า สวนตรงนี้ข้างล่างน่ะจะเป็นทะเลพี่น้อง ที่เราเหลียวไปไกลๆพู้นน่ะเหลียวเห็นน้ำเขียวๆพู้น เป็นทะเลสาบน้ำจืด ข้างล่างรัฐบาลเพิ่นแต่ง ตกแต่งไว้ให้ประชาชนลงอาบน้ำเป็นหาด หาดน้ำตื้นพี่น้อง เบิ่งตัวนี้เพิ่นมานั่ง เอานี่ เอาบ่นี่เม็ดถั่วนี่ เบิ่งเพิ่นสิเข้ามาบ่พี่น้อง บางตัวเพิ่นก็เอิ้นเข้ามาง่ายพี่น้อง ไล่ไล่ก็ <laughs> แล่นไล่กันเต็มอยู่ บ่กล้าเข้ามาพี่น้อง มันบ่คือช่วงที่ผมออกมาเล่น ตอนฤดูหนาวนะ ช่วงหน้าหนาวคนบ่ค่อยออกมากระรอกน้อยก็บ่ค่อยย้านพี่น้อง มาเอาเร็วเป็นหยังคือนั่งซกมอกอยู่บัดเอ้า ขี้ย้านแท้ เข้ามาอยู่ครับ แต่ว่าก็ คือสิบ่นั่งกินนำดอกเพิ่นนี่เบิ่ง เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่ง ค่อนข้างจะขี้ระแวงอยู่ครับ เพราะว่าตัวใดที่เพิ่นบ่ขี้ระแวงเพิ่นสิ เพิ่นสินั่งกินเม็ดถั่วอยู่นำเราเลยพี่น้องเพิ่นสิบ่คาบ อันนี้รู้สึกว่าเพิ่นคาบคาบใส่ปากแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็แล่นหนีพี่น้อง ตามที่ผมเคยศึกษาตามที่ผมเคยมาเล่นนำเพิ่นผม พอพออยากซอมเบิ่งออกอยู่ครับ เพราะว่ากระรอกน้อยบางตัว ถ้าเกิดเพิ่นเชื่องๆนี่เพิ่นเพิ่นสินั่งกินเลยพี่น้อง เพิ่นสิมานั่งกินอยู่ทางข้างเรา เราโยนเม็ดถั่วไปใส่เพิ่นก็นั่งกินอยู่หั้น แต่ว่าตัวใดที่เพิ่นย้าน เพิ่นก็มาคาบเอาพี่น้อง คาบ คาบใส่ปากแล้วก็แล่นหนีไปกินอยู่เลาะต้น เลาะต้นไม้ เพิ่นก็อาจจะคิดว่ามันบ่อัน มันบ่ปลอดภัยสำหรับเพิ่น เพิ่นก็ต้องอาศัยต้นไม้แล่นขึ้นแล่นลงเนาะพี่น้องหลบภัยเพิ่น ซึ่งภัยอันตรายของเพิ่นก็บ่ค่อยมีดอกครับอยู่นี่ จะมีแหน่ก็แค่ตัวเหยี่ยว ตัวเหยี่ยวใหญ่น่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ค่อยเห็น โดนโดนจะเห็นมาเทื่อหนึ่งในสวนตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งพวกหมาพวกอันนั้นก็บ่มีคือทางบ้านเราเนาะ แม่นมีเขาเจ้าก็ล่ามคอไว้พี่น้อง เขาเจ้ามาจูง จูงย่าง เบิ่งคือเขาเจ้าเอามานี่ ส่วนมาก หมาเขาเจ้าก็จูงย่างไปแนวนี้พี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ปล่อยโซ่ มันก็บ่เป็นตาย้าน แต่ว่าก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง กระรอกตัวน้อย มันก็บ่ถือกันกับหมาอยู่แล้ว แม่นหมาบ่ไล่มันก็ย้านพี่น้อง เพราะว่ามันติดกลิ่นเนาะ ความปลอดภัยของเพิ่นมันก็ต้องระวังไว้ก่อนคือว่า ที่หลบภัยที่ดีที่สุดก็คือต้นไม้พี่น้อง แล่นขึ้นกกไม้ <laughs> เป็นหยัง เป็นหยังจะยิ่งไปอยู่พู้นบัดนี้ เบิ่งเขาเจ้าจูงหมามาเล่นพี่น้อง ซุมกระรอกน้อยเขาแล่นขึ้นกกไม้เบิด ก็จะเริ่มออกมาย่างออกกำลังกายพี่น้อง เพราะว่าอากาศดีมื้อนี้ กระรอกน้อยก็แล่นขึ้นกกไม้หมด โอ๊ย อันนี้มาเอาเล่นนี้นะ เป็นหยังคือไปนั่งกินอยู่ไกลแท้บัดนี้ กระรอกน้อยย้านหมาพี่น้อง หมาแล่น ติดกลิ่นหมาได้ยินเสียงหมามาแล้วเฝ้าแต่กกไม้ อยากแล่นขึ้นกกไม้อย่างเดียว อ่ะมาเอาแล้วนี่ เพิ่นบ่นั่งนำพี่น้องตัวนี้ ค่อนข้างจะขี้ย้านอยู่ เขามาใกล้อยู่ครับ แต่ว่าหั้นย้าน เก็บเอาเม็ดถั่วแล้วก็แล่นออกไปกินอยู่บนไม้ <laughs> เอ้า กระวอกกระแวกแท้ โอ้ย ตัวหนึ่งเดี๋ยวเห็นผมแล่นมาแต่ไกลๆ อันนี้มาเอาแล้วนี่เลย กินถั่วแล้วนี่ ไอ้ มาแล้วครับ <laughs> ตัวใดที่เพิ่นเคยได้กินนำคนเพิ่นก็จื่อพี่น้อง เคยเห็นคน อาจจะเคยคลุกคลีเคยกินนำคน เพิ่นชินน่ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ค่อยย้าน บางตัวที่เพิ่นคุ้นๆดีๆจับภาพค่อนข้างง่ายพี่น้อง ได้เม็ดถั่ว ตัวนี้ก็สิขี้ย้านเด้อนี่ เพราะว่าเพิ่นเก็บเอาเม็ดถั่วแล้วเพิ่นสิแล่นหนีครับ ตัวใดที่เพิ่นขี้ย้าน เพิ่นสิบ่มายอม เพิ่นสิบ่ยอมมานั่งนำเราน่ะพี่น้อง ไปกินอยู่ไกลๆ แต่ว่าตัวนี้เชื่องหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่กล้าเข้ามาใกล้เราปานใด ตามหาเจ้าตุ้ยนุ้ยอยู่พี่น้อง มื้อวานนี้มาเห็น มาเก็บภาพได้น้อยเดียว อากาศก็บ่ค่อยดีนำมื้อวาน เป็นอากาศที่ลม แต่ว่ามาพ้อเจ้าตุ้ยนุ้ยมื้อวานนี้ ได้ภาพน้อยหนึ่งพี่น้องมื้อวานนี้ แต่ผมก็ได้โพสต์ลงให้พี่ให้น้องเราเบิ่งแล้วแหละ ต่างมาเลาะเล่นบางเทื่อพ้อเพิ่นอีกซั้นดอก อยากได้ภาพบรรยากาศของความน่ารักของเพิ่นน่ะไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งตัวนี้นั่งอยู่เทิงกกไม้พี่น้อง ได้เม็ดถั่วแล้วแล่นขึ้นไปนั่งกินอยู่เทิง เพิ่นก็ค่อนข้างจะขี้ย้านนะพี่น้อง สีเดียวกันกับกกไม้มันก็เลยเหลียวบ่ค่อยเห็น นั่งกกปอกอยู่เทิง <laughs> ซึ่งสถานที่ตรงนี้ค่อนข้างจะงามพี่น้อง รัฐบาลเพิ่นปลูกต้นไม้เสริมแหน่ เพิ่นก็มาตกแต่งนำแหน่ เป็นสวนให้เด็กน้อยเล่น สวนสาธารณะ เดี๋ยวต่อไปเพิ่นก็สิมาขยับขยายพวกโต๊ะพวกเก้าอี้เป็นจุดเป็นจุดไว้พี่น้อง จะเป็นโต๊ะพวกปิ้งย่างบาร์บีคิวพวกเฮ็ดไว้ให้ประชาชน ยามนั้นมาคนเต็มพี่น้อง ยามร้อนเขาเจ้าก็พากันมาปิ้งมาย่างกินมาสังสรรค์กันอยู่เบิดมื้อพี่น้อง เพราะสถานที่ตรงนี้ค่อนข้างจะลงโต ค่อนข้างจะถือว่าโอเคเลยพี่น้อง เป็นหม้องพักผ่อนหย่อนใจที่ว่าลงโต ผู้ใดมักมาอยู่นำธรรมชาติก็ขึ้นมาอยู่สวนข้างบนนี้ ผู้ใดสิมักลงเล่นน้ำทะเลก็ลงไปทางใต้พี่น้อง เพราะว่าด้านล่างน่ะจะเป็นหม้องอาบน้ำ แต่ว่าข้างบนนี่จะเป็นหม้องสวนสาธารณะ แล้วก็มีสวนน้ำให้เด็กน้อยเล่นอยู่ตรง ตรงหลังคาสีเขียวๆนี่พี่น้อง จะเป็นสนาม สนามน้ำที่เพิ่นเฮ็ดน้ำพุ่งขึ้นจากไอ้พื้นดินนะ ให้เด็กน้อยเล่นแซวซะพี่น้องยามนั้นยามร้อน แต่ว่ามันก็มาหาเก็บภาพบรรยากาศยาก เพราะว่ามันต้องหลบใบหน้าเขาเจ้านำพี่น้อง ผมก็ย้านผิดกฎผิดนั่นเขาเจ้าย้านถูกฟ้องถูกหยังมาย้านมันยาก เบิ่งกระรอกน้อยตัวหนึ่งนั่งอยู่เทิงพู้นเทิงๆอยู่ง่ามไม้พู้นพี่น้อง เห็นแต่หาง ต้นไม้อยู่นี่มีโพรงค่อนข้างหลายพี่น้อง เป็นรูเป็นรูอยู่นะ แต่ละต้นสี่รูห้ารูพี่น้อง โพรงเพิ่นน่ะ ถ้าเกิดต้นใหญ่ๆแล้วแฮ่งหลาย ซึ่งบริเวณรอบข้างก็มีแต่เรือนคนพี่น้อง ด้านข้างสวนสาธารณะตรงนี้เป็นบ้าน เป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งที่ว่าค่อนข้างจะสวยงามครับ ลงโต เบิ่งกระรอกน้อยสองตัวมันแล่นมาอยู่ ค่อนข้างจะหายากพี่น้องกระรอกน้อยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าคนลงมาเล่นหลายเพิ่นก็ขี้ย้าน แม่นมีเพิ่นก็ย้านพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยเข้ามาเล่นนำอันนี้มาเอาแล้วนี่ มาเอาถั่วแล้วผมสิเอิ้นมาบ่ผมสิมาบ่อันนี้ มากินถั่วแล้วนี่เร็ว ยิงขนาดนี้ <laughs> ได้เม็ดถั่วนั่งกินอยู่เหง้าไม้พี่น้อง <laughs> อันนี้มาเอาเลยมาเมื่อปะได้นี่ อันนี้บ่มาพี่น้อง ยิง <laughs> โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวจะขอเก็บภาพบรรยากาศ ความน่ารักของกระรอกน้อยไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมื้อใดอากาศดีจั่งสิค่อยทยอยออกมาเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับพี่น้อง โอเคครับ บ๊ายบาย อันนี้มามาเอานี่ บอกว่าสิบ๊ายบายพี่น้องมันยังแล่นกันมาบัดนี้ <laughs> อะมาเซบ๊ายบายพี่น้องด้วยนี่บ๊ายบายเบิ่งดูเฮ็ดเป็นบ่ขี้ระแวงพี่น้องบ่เห็นฮอดเม็ดถั่ว <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย